ไปไปไปโอ้ยจำได้เบ้า เบ้าแดงน้อยไปไป เบ้าแดงน้อยตาน้อย จ๊ะเอ๋ ว้ายดีใจดีใจเบ้าปอกคอยังอยู่ไปไปลูกไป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  ไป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 โอ้ยดีใจจังไหนลุงอยู่ไหนไปดูลุงสิลูกไป ไปดูลุงก่อนไปไป ไหนลุงอยู่ไหนอ้าวลุงนอนอยู่ตรงนี่ข้าวไปไม้มาให้อีกแล้วแดงน้อย นะ ไปลูกไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยลุง ลุงลุงเป็นไงบ้าง ลุงเป็นยังไงบ้างลุงได้ยินเสียงหนูไหม ลุงไม่ต้องลุกหรอกลุงไม่ต้องลุกลุงนอนหลับเหรอ หนูซื้อข้าวมาฝากอ่ะ ลุงเป็นยังไงบ้าง ใครใครเอารถเข็นมาบริจาคให้ลุงอ่ะ ฝรั่งเหรอ